หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
อ่ะ
เหลือ
หมดแล้ว
หนึ่งไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วเหลือเหลืออันเดียวอันเดียวนี่แหละแบงค์ แบงค์เอาลงหมด นับหมดเลยยัง
สิบแพ็ค ต้องเป็นคู่สิ
เออ
ทำไมเป็นเดียวอ่ะ
คนละคู่กัน
เนี่ยพัดลมนะครับ
โอ้พัดลมก็พังหมดเลย
แต่จังหวัดน่านก็มีคริสตจักรที่อยู่ในสังกัดแบปติสต์นะแต่ผมบอกทราบว่ามีกี่คริสตจักรที่พ่วงครับ
อ๋อ ครับ
ที่สังกัดแบปติสต์เหมือนกัน